DKK เพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่ผู้ขาย ติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง รายละเอียดลงไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอสวนมะม่วง สาม ไร่ ติดถนนลาดยาง มีเพื่อนบ้าน สาธารณูปโภคครบครันนะครับ น้ำไหลไฟสว่าง ต้นมะม่วงปลูกไว้แล้วได้สามปี อีกไม่นานก็ออกผลให้เราได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ภายในสวนยกร่องทำทำไว้อย่างดีแล้วนะครับ น้ำไม่มีขาด พิกัดตั้งอยู่ตำบลสนามคลี่ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าจากถนนสี่เลนเส้น สามสองสอง เพียง สาม กิโลเมตร ใกล้ตัวเมืองสุพรรณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร จากเซ็นทรัลเวสเกต หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตร ท่านเจ้าของเปิดขายในราคาไร่ละ ห้าแสน บาท กับสวนมะม่วงเนื้อที่ สาม ไร่ ยังมีที่เหลือๆให้เราปลูกบ้าน การเดินทางสะดวกนะครับ ติดถนนลาดยาง มีเพื่อนบ้านไม่เปล่าเปลี่ยว สนใจไปสถานที่จริง พูดคุยกับผู้ขายที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 หก สี่ เก้า เจ็ด แปด แปด DKK เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ สนใจลงโฆษณาบ้านและที่ดินฟรี ทักแอดมินมาได้ครับ เรามีโปรลงโฆษณาให้ท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ก่อนจากกันฝากพี่ๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ DKK สื่อกลางบ้านและที่ดินขอขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ